สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ RB Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะน้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2026 จากค่าย Fiat นั่นก็คือ Fiat Fullback รุ่นใหม่ล่าสุดบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ธรรมดาเพราะถูกพัฒนาใหม่แทบทั้งคันก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะคุ้นกับ Fiat Fullback เวอร์ชันเดิมที่ใช้พื้นฐานเดียวกับ Mitsubishi Triton แต่ในปี 2026 นี้ Fiat มีแผนเปิดตัว Fullback Generation ใหม่ที่มีการปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยมากขึ้น สปอร์ตกว่าเดิมและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นกว่าในอดีตด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบเส้นสายตัวถังมีความชัดเจนให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและบึกบึน ช่วงล่างก็ได้รับการเซตใหม่ให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและลุยทางฝุ่นสำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นใหม่นี้ คาดว่าจะมีให้เลือกทั้งดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร และอาจมีเวอร์ชันไฮบริดมาเสริมในภายหลังเพื่อตอบโจทย์การประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ 2WD และ 4WD ให้เลือกตามการใช้งานเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพิ่มความหรูหราและทันสมัยมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ประมาณ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าและยังมีระบบช่วยขับขี่อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวเรื่องความปลอดภัยเฟียสไม่มองข้ามมีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS EBD และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันอีกด้วยราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าดูจากทิศทางแล้วเฟียสน่าจะตั้งราคาให้สามารถแข่งขันได้กับตลาดกระบะอย่าง Isuzu D-Max Toyota Hilux และ Ford Ranger อย่างสูสีโดยเฉพาะในตลาดอาเซียนที่มีแนวโน้มว่า Fullback จะกลับมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในประเทศไทย ใครที่กำลังมองหารถกระบะหน้าตาทันสมัย ฟีเจอร์ครบขับได้ทั้งงานบรรทุกและไลฟ์สไตล์ ลองรอดู Fiat Fullback 2026 คันนี้ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง RB Review ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ